กราบสวัสดีพี่ๆชาวพระเครื่องทุกท่านนะคะ วันนี้เรามาพบกัน EP ที่ 29 ค่ะ ก็สำหรับใครนะคะที่เป็นผู้ติดตามใหม่สามารถกดติดตามกดถูกใจแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนลงคลิปด้วยนะคะพี่ๆก็ถ้าสนใจนะคะสามารถแอดไลน์มาได้เลย 0992107401 หรือโทรเบอร์นี้ได้เลยนะคะ 0992107401 ค่ะ แจ้งค่าส่งนะคะพี่ค่าส่งนะคะหนูเก็บบ้านละ 50 บาทนะพี่นะพี่ CF หลายองค์หนูก็คิด 50 บาทนะคะสำหรับใครที่เก็บเงินปลายทางรบกวนพี่ๆคือตอนนี้หนูจะแจ้งกับพี่ๆว่าถ้าพี่จะ CF ก็คืออยากให้โอนเลยเพราะว่าอย่างเคสวันนี้นะคะหนูโดนแล้ว 2,000 กว่าบาทนะคะพี่เก็บเงินปลายทางค่าส่ง100 กว่าบาทไหนจะค่าส่งที่จะตีกลับมาอีกอันนี้เป็นเคสตัวอย่างนะคะพี่ก็สำหรับใครนะคะที่ไม่สะดวกเรื่องเงินเรื่องกำลังทรัพย์นะพี่นะคือตอนที่พี่ปิดไปแล้วแล้วมีคนมาปิดต่อคือหนูบอกกับเขาว่ามีคนปิดแล้วซึ่งหนูส่งของให้พี่คนที่ปิดคนแรกแต่ทีเนี้ยพอของไปถึงแล้วพี่ยกเลิกของหนูหนูเสียใจมากเลยนะเพราะว่ายอดมันเยอะด้วยแล้วตอนที่พี่มาปิดอะหนูก็ดีใจนะพี่แล้วทีเนี้ยคนที่เขามาต่อเขาไม่ได้เขาก็อาจจะเสียใจแล้วซึ่งถ้าหนูบอกกับเขาว่าพี่คะพี่คนที่เขารับไปไม่รับแล้วค่ะพี่สนใจที่จะรับต่อไหมคะซึ่งถ้าเขาปฏิเสธหนูก็คือไม่ได้ไปต่อเลยแต่ไม่เป็นไรนะคะพี่ก็หนูจะแจ้งว่าหนูก็ทำอาชีพตรงนี้ด้วยความซื่อสัตย์และสุจริตส่งพระตรงปกทุกองค์จะพูดยังไงดีเอาเป็นว่าหนูไม่ได้ขายของเล่นนะพี่นะส่งของก็ส่งจริงเวลาโทรมาจี้ก็แจ้งแต่เวลาของไปส่งบอกว่ายกเลิกไม่สะดวกอันนี้ก็ถ้าจะ CF เล่นไม่ต้องมา CF นะพี่นะขอคนจริงจังและรับผิดชอบนะคะวันนี้มีมาให้เลือกชมหลายองค์เลยนะพี่นะถามหาหลวงพ่อเงินกันเยอะมากเลยนะพี่นะนี่เลยหนูเอาจอบมาให้ดูนะคะเปิดอยู่ที่วันนี้มีจอบมา2องค์นะคะพี่เปิดอยู่ที่900 บาทค่ะพี่โอ้ยมือเล็บดำมากเลยไปวันนี้ตัดหญ้ามากระชากหญ้ามาขออภัยด้วยนะคะพี่ก็เรามาเริ่มกันที่องค์แรกนะคะหนูเปิดอยู่ที่900 บาทค่ะ EP ที่ 29 นะพี่นะ EP นี้ EP ที่ 29 นะคะเปิดอยู่ที่900 บาทมือคนทำงานจะดูไม่ดีนิดนึงนะพี่นะ ให้โฟกัสที่พระนะคะ ก็ นี่เลยพี่องค์แรกเป็นจอบเล็ก นะพี่นะ หันด้านข้างค่ะสวยๆงามๆเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะพี่เบอร์อยู่ที่900บาทค่ะ มี2องค์ด้วยกันนะพี่นะ อันนี้องค์ที่1นะคะรูปร่างลักษณะแบบนี้นะคะพี่ นั่งแบบนี้เป็นจอบแบบนี้เลยค่ะ องค์ที่2นะพี่นะอันนี้องค์ที่2นะคะองค์ที่2ลักษณะแบบนี้ค่ะ องค์ที่2ก็เปิดอยู่ที่900บาทเช่นกันค่ะพี่ ราคาน่าคบหาเลยนะพี่นะ สำหรับใครที่จะต่อนะพี่นะถ้าพี่ CF หลายองค์ก็ เราคุยราคากันได้นะคะพี่ หนูเก็บค่าส่งบ้านละ50บาทเท่านั้นค่ะ ถ้าเก็บเงินปลายทางนะพี่บ้านละ60บาทนะเมื่อเช้าแจ้งไปว่าตอนแรกกะว่าเก็บเงินปลายทางจะคิดตามจำนวนยอด COD นะพี่นะเพราะว่ายอดเงิน COD มันสูงนิดนึง คือ ถ้าเริ่มต้นที่900เนี่ยไม่ต่ำกว่ากล่องละ80-90 บาทนะคะพี่ ค่าส่งและถ้าพี่แบบอยู่ใต้สุดหรือเหนือสุด ที่เป็นพื้นที่ห่างไกลหนูบวกเพิ่มไปอีก50บาทซึ่งค่าส่งกล่องนึงเนี่ยไม่คือแบบโดนมาแล้วนะยอด 2,000 กว่าบาทเก็บเงินปลายทางอยู่ที่230กว่าบาท1กล่องนะคะพี่ค่าส่งเห็นใจกันตรงนี้ด้วยเนาะ แต่พี่เพื่อความสบายใจของพี่ๆนะคะ หนูก็โอเค เสี่ยงดู ทำอาชีพมหัศจรรย์นะเนาะ ขอบคุณสำหรับยอดติดตามทุกท่านเลยนะคะอันนี้องค์ที่2นะพี่นะ เทียบให้ดูชัดๆเลยนะคะองค์ที่1กับองค์ที่2นะคะ เดี๋ยวพี่ๆสนใจนะคะ นี่เลย ลักษณะ2องค์นี้ ไปกันต่อ จะบอกว่า EP นี้ EP ที่29นะคะพี่ EP ที่29ค่ะไปกันต่อองค์ที่3องค์ที่3เปิดอยู่ที่ 1,000 บาทนะคะพี่องค์ที่3เปิดอยู่ที่ 1,000 บาทนะคะ3 4 5 3ถึง8 EP ที่29เปิดอยู่ที่องค์ละ 1,000 ค่ะ อันนี้ก็เป็นจอบเหมือนกันค่ะพี่แต่ว่าเรียมกรอบแบบนี้เลยนะพี่นะ เก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ เก่าๆซูมให้ดูชัดๆเก่าๆเดิมๆอยู่ในกรอบแบบนี้เลยนะพี่นะ ด้านหลังค่ะ เป็นทางของใครนะคะใครถูกใจสามารถ ยกหูโทรหาน้องโบว์บารมีพระเครื่องได้เลยนะพี่นะอันนี้เป็นพระพิจิตรนะคะ เป็นจอบอันนี้น่าจะจอบใหญ่นะพี่นะ แต่หนูไม่แน่ใจว่าปีอะไรนะคะ อันนี้เป็นจอบใหญ่นะคะพี่ก็เป็นทางของใครใครตามหาอยู่นะคะ สอบถามกันมาเยอะมากเลยเนาะ ไปกันต่อค่ะพี่องค์ที่4นะคะ นี่เลย เก่าๆกึกๆบ้านๆ พี่หลายท่านบอกว่าโอ้ยของคุณตาน่าจะมีเยอะแน่นอน แจ้งพี่ๆเลยนะคะ EP เก่าๆ EP ที่ลงไป พระยัง CF ไม่ทั้งหมดนะคะ พี่เผื่อถูกใจองค์ไหนสามารถทักไลน์มาได้เลย ยังปิดไม่หมดทุกองค์นะพี่นะ ช่วงนี้เงียบมากเลยนะคะ แต่ว่าก็พยายามที่จะลงให้พี่ๆได้เลือกชม เพราะว่าลูกค้าที่ดูอยู่ก็ยังมีนะ แต่เข้าใจว่าช่วงนี้แบบ มันช่วงสิ้นเดือนกำลังทรัพย์ก็เข้าใจ คลิปหนูยังอยู่ค่ะพี่ไม่ได้ลงนะไม่ได้ลบทิ้งนะพี่นะ ก็เผื่อถูกใจองค์ไหนสามารถทักมาได้ตลอดค่ะ แต่ให้แจ้ง EP ด้วยนะคะพี่แจ้ง EP ด้วย เพราะว่าแม่ค้าก็คือไม่ได้รู้จักพระทุกองค์นะพี่นะ องค์นี้นะคะ เปิดอยู่ที่ 1,000 บาทค่ะพี่เก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะพี่ 1,000 ค่ะ เป็นทางของใครสนใจนะคะ นี่เลยเก่าๆซูมให้ดู ไกลๆ CF แล้วรับพัสดุน้องด้วยนะคะพี่ เวลาที่หนูเข้าไปเช็คพัสดุอ้าวพี่ๆเขายกเลิกโอ้โห ในใจตอนนั้นก็เข้าใจแหละ แต่ว่าก็ถ้าไม่สะดวกที่จะรับ รบกวน คอยกดถูกใจคอยคอมเมนต์แค่นี้ก็ดีใจแล้วค่ะพี่ไม่ใช่มาสั่งกันเล่นๆเนาะ นี่นะคะหลวงพ่อเงินค่ะพี่อันนี้องค์ที่5 EP ที่29นะคะ องค์ที่5 EP ที่29ค่ะ เปิดอยู่ที่ 1,000 บาทค่ะพี่ ด้านหลังเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ หลวงพ่อเงินพระพิจิตรนะคะพี่พระพิจิตรพระบ้านเกิดหนูเองนะพี่นะ นี่เลยรูปร่างลักษณะกันแบบนี้เลยนะพี่นะ เปิดอยู่ที่ 1,000 บาทค่ะ พี่ๆท่านใดนะคะ เป็นทางของใครหรือตามหา สามารถมา CF ไปได้เลยนะพี่นะ ค่าส่งบ้านละ 50 บาทนะคะ ไปกันต่อเลยพี่ องค์ที่6นะคะ หลวงพ่อคล้ายนะคะพี่ วัดอะไรนะ สวนอะไรสักอย่างในกรอบ อันนี้อยู่ในกรอบนะพี่นะ เป็นเหรียญนะคะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้ค่ะ ด้านหลังเป็นยันค่ะพี่ นี่ รูปร่างลักษณะเหรียญเป็นแบบนี้ค่ะพี่เก่าๆเดิมๆซูมให้ดูใกล้ๆอ่ะ ไกลๆแบบนี้เลยนะพี่นะ ฝากกดติดตามช่องบารมีพระเครื่องด้วยนะคะพี่กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะสำหรับใครที่เป็นลูกค้าเก่าแล้วมีไลน์กันอยู่นะพี่หนูก็จะส่งไลน์ให้ไปกันต่อองค์ที่7 EP ที่29ค่ะ องค์ที่7 EP ที่29นะคะ เปิดอยู่ที่ 1,000 บาทค่ะพี่รูปร่างลักษณะเหรียญเป็นแบบนี้นะคะ เรียมกรอบเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะพี่นะ ด้านหลังแบบนี้ค่ะ ด้านหลังเป็นแบบนี้เลยนะคะพี่ นี่เลยปีนี้เขียนว่า2518นะคะพี่16มิถุนา2518ถ้าอันนี้ไม่มีใคร CF น้องจะเก็บไว้ห้อยคอเองนะเพราะว่า ใกล้กับวันเกิด แต่ว่าไม่ใช่ปีเกิดนะพี่นะ <laughs> ใกล้กับวันเกิดเลยเกิดวันที่17มิถุนา องค์นี้ก็ถูกใจอยู่แต่ถ้าเป็นบุญบารมีของใครนะคะพี่ก็มา CF ไปได้เลยนะคะองค์นี้องค์ที่7 EP ที่29เปิดอยู่ที่ 1,000 บาทนะคะพี่ ไปกันต่อองค์ที่8ค่ะ รูปร่างลักษณะแบบนี้ค่ะพี่ ฐานข้างล่างนะคะมีพิมพ์ตอก อายุครบ8รอบพ.ศ. 25255อะไรสักอย่างนะคะพี่1อะไรสักอย่าง ไม่ชัด ด้านหลังเป็นยันแบบนี้นะคะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้นะพี่นะ หลวงพ่ออะไรนะคะอันนี้ หลวงพ่อเดียวกันหรือเปล่า หลวงพ่อทิมเหรอคะ ไม่แน่ใจ เปิดอยู่ที่ 1,000 บาทนะคะพี่ เหรียญนี้เปิดอยู่ 1,000 บาทค่ะ EP ที่29นะคะพี่ องค์ที่3องค์ที่4องค์ที่5องค์ที่6องค์ที่7องค์ที่8 EP ที่29เปิดอยู่ที่ 1,000 บาทนะคะพี่ ไปกันต่อองค์ที่9ค่ะ องค์ที่9กับองค์ที่10นะคะเปิดอยู่ที่ 1,200 บาทค่ะพี่ อันนี้ น่าจะเป็น พระพุทธชินราช ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ เลี่ยมกรอบมาเลยเดี๋ยวนะเดี๋ยวน้องลองแกะกรอบลองดูว่ามันแกะได้ไหมนะคะเผื่อพี่ๆท่านใดสนใจ จะซูมให้ดูใกล้ๆสักครู่นะจ๊ะ เปิดอยู่ที่ 1,200 บาทค่ะพี่ EP นี้ องค์นี้เลยนะพี่นะ พระหนูส่งของตรงปกทุกองค์ส่งพัสดุไม่เกิน บ่ายโมงของทุกๆวันนะคะ สักครู่นะคะพี่ มันแกะไม่ได้ ถ้าพี่อยากได้รูปภาพเพิ่มเติมนะคะทักมาเดี๋ยวหนูจะแกะกรอบถ่ายรูปให้นะพี่นะ นี่เลยลักษณะแบบนี้เลยนะคะ เป็นพระพิษณุโลกนะคะอันนี้สวยงามแบบนี้เลยนะพี่นะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ซูมให้ดูใกล้ๆ EP นี้ EP ที่ 29 ค่ะพี่องค์ที่ 9 นะคะ องค์ที่ 9 นะคะ ไปกันต่อค่ะ องค์ที่ 10 ค่ะ สวยงามมากเลยเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะพี่นะ อันนี้เป็นขนาดตั้งหน้ารถได้เหมือนกันนะคะ พี่เก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ เปิดอยู่ที่ 1,200 บาทค่ะพี่ เปิดอยู่ที่ 1,200 บาทนะคะ ด้านหลังค่ะตอกปีพศ 2484 นะคะพี่ 2484 นะคะ อันนี้วางหน้ารถได้เลยนะพี่นะ สวยๆงามๆแบบนี้เลยนะคะ เก่าๆเดิมๆค่ะ อันนี้ฐานค่ะ ฐานลักษณะแบบนี้เลยนะพี่ ให้ดูชัดๆ รูปร่างลักษณะแบบนี้ค่ะ เป็นพระพุทธชินราชนะคะ เป็นพระพิษณุโลก อันนี้ข้างๆค่ะ ด้านหลังค่ะ เปิดอยู่ที่ 1,200 บาทนะพี่นะ ราคางามตา พระนี่สวยงามถูกใจตามรูปภาพตรงปกทุกองค์แน่นอนค่ะที่น้องส่งให้ เป็นทางของใครนะคะ ใครสนใจสามารถแอดไลน์มาได้ที่ 0992107401 EP นี้ EP ที่ 29 ค่ะ มีบริการเก็บเงินปลายทาง พี่ CF น้องส่งให้แล้วรบกวนรับพัสดุทุกกล่องทุกชิ้นที่ส่งให้ด้วยนะพี่นะสำหรับวันนี้นะคะมีมาให้เลือกชมทั้งหมด 10 องค์ค่ะ ก็เป็นทางของใครนะคะ ใครสนใจองค์ไหนสามารถแอดไลน์มาได้เลย 0992107401 หรือโทรเบอร์ 0992107401 เช่นกันค่ะสำหรับวันนี้นะคะพี่ถ้าใคร CF องค์ไหนรบกวนแจ้ง EP นี้ EP ที่ 29 นะคะ ใครไวใครได้นะพี่นะ ใครตามหาพระองค์ไหนอยู่ EP เก่าๆสามารถเลื่อนดูได้เลยนะคะ แจ้ง EP แล้วจะแจ้งหมายเลขพระได้เลยค่ะพี่ วันนี้อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะพี่กราบขอบพระคุณทุกๆคอมเมนต์ทุกๆการกดถูกใจทุกๆยอดรับชมเลยนะคะพี่สวัสดีค่ะ